อะไรลูกได้อะไร นี่คืออะไร
ไป
ไฟ เอาขึ้นมามีอะไรบ้าง นี่มีอะไรบ้างนี่ นี่อะไร ไฟ
ไป
เฟรนช์ฟราย อันนี้อะไร ว้าว
ไป
อันนี้อะไร
ไป
อู้
เปิดดิ
อันนี้คืออะไรเปิดที
ว้าว
คืออะไร
กินจะเลย
เออพิชชาลอย
ไม่ใช่นี่
อ่ะใช่ใช่
ที่ใส่
อ่ะพี่ฉายอะไรลูกพี่ฉายใส่ได้ไหม พี่ฉายได้ไหม ไม่อันนี้มันซอสพริกลูกกินไม่ได้เอาซอสมะเขือเทศนี่นี่ซอสมะเขือเทศ
ที่เท่
อืม ครับ
เท่เลย
อ่าพริกมะเขือเทศ
เท่
อันนี้พริกชานี่นี่นี่เดี๋ยวแม่วางไว้นี่
หืม
อันนี้ ว้าว
เลย
อร่อยไหม
อุ้ย
อุ้ย อร่อยไหมลูก
อืม
อืม
เลย เลย
อร่อย
ไป
บาย อืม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 
ได้ไหม
อืม
อืม ได้
อืม
เลย อืมอืม ไป
อืม
เลย
อร่อย
อืม